ยี่สิบบาทท่านมีสิทธิ์ได้จักรยานที่กันไป ชมการเปิด การประกวดศิลปะวัฒนธรรมทุกท่านรีบนะคะรีบเร่งเร็วไว ในบรรยากาศที่แสนจะเย็นสบายสบายค่ะ อยู่กับหนูหนูนี่แหละ ตู้เย็นก็จะอยู่กับพวกหนูหนูนี่แหละค่ะนะคะคุณพี่คุณพ่อคุณแม่ จูงลูกจูงหลานคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจูงลูกหลานมา มีความสุขเร็วๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านสามารถมาจับจองได้ในค่ำ
นะครับมาทางนี้ได้เลยครับตอนนี้รางวัลนะครับอยู่ที่สระน้ำนะครับ
ไหนตักยัง
คนนี้แหละ เอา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 ประมาณนั้นแหละ ขอบคุณมากจริงนะครับที่มาช่วยกันนะครับที่มาช่วยกันในจุดนี้นะครับอ่ะ
ได้อะไร
ขอบคุณน้องฟ้าใสค่ะเด็กหญิงปรยา ปะระมาปุณณสิริแปดขวบเท่านั้นเองค่ะมาในเพลงสาวเรา อ่านะคะสแกน คิว อาร์ Code เลือกได้เลยค่ะตอนนี้ผ่านไปสองหมายเลขแล้วนะคะหมายเลขแรกน้องเนลลี่หมายเลขที่สองน้องฟ้าใสค่ะและสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปแล้วอยากกักไว้
แค่นี้เองนะครับวันหลังอาวุโสมันอยากกลับบ้านลูกน้องมันก็อยากกลับบ้านนะครับก็ทีมงานช้างสุรินทร์ก็อยากกลับบ้านนะครับเรื่องของเรื่อง
ขอโทษ
เดินไปก่อนวะ อันอันดู ดูใบละห้าสิบบาทเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอะ ตรงนี้อะไรกระเป๋า อุ้ยเข็มขัด
น้ำผึ้งมะนาวน้ำส้มคั้น
ชิมได้พี่ ชิมฟรี อร่อยมากครับผม ก็ไม่ใหม่ร้อนๆพี่
อัน โอ้ร้อนจริง ขอบคุณค่ะ จ้า
อร่อยจริงนะ
<laughs> อ่ะ
ไม่ถามเอาน้ำไปไหน
ไหน ไปไปข้างหน้า